ไต้หวันถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เป็นหมู่เกาะในเอเชียตะวันออกอันเป็นจุดหมายปลายทางสําหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกซึ่งในปีนี้สํานักงานการท่องเที่ยวไต้หวันได้มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมอย่างต่อเนื่องโดยมีการประกาศแต่งตั้งนักสแสดงชื่อดังบอยประกรณ์ฉัดบริรักษ์รับหน้าที่แบรนด์แอมบรสเตอร์การท่องเที่ยวไต้หวันเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาอีกทั้งยังได้สร้างสารคลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์ a r is just r i k e in taiwan เพื่อทําการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของแหล่งท่อง ท่องเที่ยวไต้หวันในมุมมองใหม่ที่นักท่องเที่ยวอาจยังไม่เคยเห็นโดยจะเริ่มการประชาสัมพันธ์และส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวผ่านระบบขนส่งมวลชนของกรุงเทพมหานครตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปเพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวไทยมาร่วมสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆในไต้หวันโดยการจัดงานแถลงข่าวแคมเปญไต้หวันมุมมองใหม่ 今天非常荣幸能够这个认识两位这么年轻又这么优秀的艺术家。那么，我们这位摄影摄影师、摄影艺术家。 他其实拍的那些照片，我自己非常印象很深刻，就是我觉得他取景的那些角度都非常非常的好，而且看镜看看镜头，OK，而且他能够用一个泰国人的观点去呈现到一些台湾人都能够非常欣赏的的作品，我觉得这也是非常难得让我非常印象深刻请我换一下。 ค่ะ sociedad. ก็คือครั้งนี้นะคะการร่วมมือครั้งนี้ค่ะได้รู้จักกับทั้งทางคุณ๊อบนะคะเป็นนักนักถ่ายภาพค่ะแล้วก็คุณปันปันนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะแล้วก็อย่างแรกเลยที่ทางท่านรองท่านทุนเนี่ยรู้สึกประทับใจก็คือคุณปอบค่ะสามารถถ่ายทอดความเป็นไต้หวันได้ในมุมมองของนักท่องเที่ยวชาวไทยก็รู้ว่านักท่องเที่ยวชาวไทยชอบอะไรแล้วก็สามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างเป็นอย่างดีค่ะแล้วก็หลายๆมุมที่ทางคุณป๊อบถ่ายค่ะก็แสดงความเสน่ห์ของไต้หวันได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ 然后他去台湾只有短短的十三天，可是他去过的一些地方，我这辈子都还没有去过，所以我之后要跟他请教在哪。啊，然后，但，昆宝，他去ไต宛，才十三天，但是他这趟去呢，就，是，为，了，呃，，，exclusive，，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  我我我补充一下，就是说我们为什么会选这两位的这个艺术家？那这个 Mr 那个 Tiraza 这个摄影师，他其实之前二零一五年的时候，他就有去过台湾。那那时候他就是有也是利用短短两周的时间，然后在台湾拍了一系列的照片。然后他回到泰国之后，他就 create 了一个这个 Lost in Taiwan 的这个相簿，那放在他的脸书。那没想到这个这 create 这个, cre 個 Lost in Taiwan 的这个相簿，居然被超多人分享，然后。 然后还红回到台湾，那有非常多的台湾的粉丝，就就在他的这个相簿底下去留言说：“哎、欸，这个地方怎么这么漂亮？然后这个地方真的就是像副代表讲的是，哎、欸，我们都不知道原来可以拍出这么美的台湾。那甚至就是这些照片后来因为很红，还引起台湾媒体的关注跟报道。”对。 ก็คืออันดับแรกนะคะสาเหตุว่าทาไมถึงเลือกทางคุณพิลาศรหรือว่าคุณป๊อปอะค่ะก็คือก่อนหน้านี้ค่ะปี2 0 1 5นค่ะคุณป๊อปเคยไปไต้หวันมาแล้วเป็นระยะเวลาประมาณ2อาทิตย์แล้วก็ผลงานของคุณป๊อปเนี่ยเป็นที่โดดเด่นมากๆจนดังไปถึงสื่อแล้วก็นักเที่ยวชาวไต้หวันเลยก็มีคนไต้หวันหลายคนเลยค่ะที่บอกว่า,าทู่สถานที่ที่ถ่ายมาเนี่ยสวยมากแม้แต่คนไต้หวันเองยังไม่เคยไปแล้วก็อยากจะตามรอยคุณป๊อปไปด้วยค่ะแล้วก็ดังนั้นด้วยผลงานที่เป็นที่โดดเด่ดนองเงี้นนะค่ะก็เลยทาให้เราเลือกคุณปออปมาาาาเเ็นนน,นัักถ่่ยภพขงงรรใคค้้ีะ 那这个插画家这个 Miss 邦邦呢，他其实是一个非常有才华，然后也非常多元化经营他自己事业的艺人啊。他除了是插画家之外，那我们知道说他还是这个导演，然后他还有自己在玩 band，然后还有唱这个泰国的这个 rap 歌曲，所以非常的多才多艺。那在跟他合作之前，其实我们也有看过他的作品，他的作品其实就像他刚刚呈现的是非常的 colorful，然后非常的让人家觉得。 是很很热情，然后非常的有能量，所以我们就希望说，运用他这样子的这个画风，这样子的风格，然后呢，用他的观点，然后呢，呃，把台湾的这些美好的人事物来介绍给泰国的观众。 อเ okay ค่ะ,คะแล้วก็สําหรับการเล่นน้องปันปานีมานะคะที่เป็นนักวาดอิลลัสเตรเตอร์ของเราเนี่ยก็คือก่อนที่จะได้รู้จักน้องเนี่ยก็มีโอกาสได้เห็นผลงานของน้องแล้วก็ชอบในลายเส้นหรือว่าความมีชีวิตชีวาสีสันต่างๆที่สื่อที่น้องสื่อผ่านผลงานค่ะและน้องก็ไม่ได้แค่ว่ารูปอย่างเดียวแต่ว่ามีการร้องเพลงแรปอีกด้วยเพราะฉะนั้นการที่เรามาร่วมงานกันเนี่ยก็เหมือนเป็นการแนะนําสถานที่ท่องเที่ยวของทางไต้หวันเนี่ยให้ได้รู้จักในอีกมุมมองหนึ่งด้วยค่ะเออจริง这一次的那个案子呃就成 因为我们刚刚讲到就是安 n s e n 台湾嘛，那因为呃泰国人到台湾去可能比较熟悉的都是一些像台北一零一呀、西门町啊、九份这些知名的景点。那这一次就是透透过两位艺术家的创作，其实我们也想要介绍一些其他的新景点，比如说像刚刚你们有看到的，像高高雄的佛光山呐、啊，台中的这个高美湿地呀、啊，然后彰化鹿港老街，然后甚至是像我们刚刚那个脚踩在地上的那个博朗。 大道，还有这个泰鲁阁，这些点其实都是呃泰国民众还不是这么熟悉，但是我们想要推荐给他们的这些阿信台湾的景点。 ก็ปกติแล้วทุกคนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะถ้าไปไต้หวันก็อาจจะเจอตึก101ไปตลาดซีเหมอนติงต่างๆเพราะฉะนั้นการที่เราได้ร่วมงานกับศิลปินทั้งสองท่านนี้เนี่ยก็เป็นการนําเสนอสถานที่อันซีนที่ยังไม่เคยมีใครได้ไปมาก่อนค่ะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ฟอกอวงซานที่เกาชงหรือว่าถนนไทจงหมู่บ้านศิลปินไทลู่เกอต่างๆให้ทุกคนเนีได้เปิดประสบการณ์อันซีนที่ไต้หวันค่ะค 食物我觉得可能等一下可以让他们两位分享嘛，因为我想他们那个去了，对經那对文化的话，其实就像刚刚那个 opening 的这个八家酱的文化，这个是比较传统的文化。那其实台湾还有很多其他的，比如说像这个原住民的文化，嗯，对，然后比如说我们还有一些其他的节庆活动，像每年二月份在台湾的这个台湾灯会。 等等的，然后还有像是呃，现在正在台东的这个呃热气球嘉年华会等等的，我们其实是有非常多的节庆活动是等着让泰国民众来 e x p o r e 的。是，我在补，充<好>嗯，好，补充<存>一下，就是，因为台湾是一个移民社会，那我们都是在不同的时间上。 来到台湾，所以我们的祖先有些来自于中国大陆，有有有受日本的影响，当然也有来自东南亚。所以我觉得台湾一个非常重要的文化特色就是我们是一个多元文化的社会。那我觉得这个非常重要，因为我觉得这个相对的也会直接影响到台湾，为什么它能一个这么。 呃，相对来讲面积不是很大的国家，可是我们在各个方面呈现出很有活力的经济，非常活络，那社会非常的蓬勃发展，我们非常的开放、多元和包容。我觉得这个和我们是一个移民社会，是一个多元文化组成的国家是有关系。 ็คือในส่วนของอาหารนะคะเดี๋ยวอาจจะให้ทางคุณปณ้อมนะคะแล้วก็น้องวันปันนี่ยเป็นคนแบบว่าแชร์เพราะว่าได้ไปไต้หวันแต่ว่าในส่วนของบรรดาธรรมะค่ะอยาที่พี่เห็นในการแสดงเปิดอะค่ะเรามีเหมือนกับการแสดงทางเงทิดทุนเทพเจ้านะคะปาเกียเจี้ยงนอกจากนี้ค่ะในไต้หวันเรายังมีชนพื้นเมืองค่ะที่เป็นชนดั้งเดิมที่อยู่ไต้หวันแล้วก็เรามีเทศกาลหลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลในช่วงเดือนสองค่ะเป็นเทศกาลโคมไฟนานาชาติหรือว่าที่จัดอยู่ตอนนี้ค่ะเป็นเทศกาลวอลลูนนานาชาตินะคะอยู่ที่ไทตรงค่ะแล้วก็ทางท่านรองท่านทูทน,นะคะอยากเสริมว่าจริงๆไต้หวันอ่ะะคะกนนนหน้าเี เราเป็นเหมือนกับประเทศที่รวบรวมจากคนหลายที่ที่เข้ามาอยู่ไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นหรือว่าแม้แต่ซาว t ์อีสเอเชียเองเนี่ยค่ะดังนั้นเราจึงมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมอยู่มากดังนั้นระเทศไต้หวันถือว่าเป็นประเทศที่เป็นพระูุวัฒนธรรมแล้วก็คนไต้หวันเองเนี่ยก็ถือว่าอบลับแล้วก็เหมือนกับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็คนต่างๆที่มีวัฒนธรรมหลากหลายกันนะคะมาเที่ยวไต้หวันกันกันเยอะๆนะคะ นะคะโอเคะเอ่อต้าหมีเหรอมาเที่ยวไต้หวันกลางเดียวเดียว <c oughs> นะคะรับนะคะนะคะโอเก็รู้สึก <c oughs> รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีมากๆเลยคะ่ะเป็นความฝันที่ใหญ่มากแบบไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาทำโปรเจกต์นี้คะ่ะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่มากๆเลยคะ่ะแล้วก็ทำงานสนุกมากเลยคะ่ะได้ไปเที่ยวไต้หวนันได้ไปเห็นของจริงว่าที่นั่นเป็นยังไงบ้างแล้วก็ เก็บนำบรรยากาศนั้นกลับมาวาดที่บ้าน,นะคะ่ะก็รอรับชมค่ะขอบคุณมากมากเแค่วัดของหนูรู้สึกว่ามันเงียบสงบค่ะแล้วก็เหมือนมีอะไรให้เรามองหาอยู่ตลอดะคะ่ะใช่แล้วก็มีพวกงานวาดรูปเยอะเต็มไปหมดแบบเวลาเราจะเดินเข้าไปใน MRT หรือว่าเดินเข้าไปตามร้านสะดวกซื้อก็จะมีภาพดิล่าเเตอร์เยอะมากเลยคะ่ะแล้วก็ รู้สึกว่าเป็นเมืองที่น่าหลักมากๆค่ะแบบเหมาะกับคนที่ชอบศิละปะช,ชอบท่องเที่ยวชอบของกินมันเหมือนเป็นสถานที่รวมทุกอย่างไปเลยสุดพีใจมากๆครับที่ได้มาวมแคมเปญโดยเฉพาะประเทศไต้หวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ผมรักมากในการเดินทางไปถ่ายรูปเพราะว่าที่นี่ยังมีที่ถ่ายรูปอีกเยอะมากที่ผมไม่ได้ยังไปเยือน ก็อยากจะไปเพื่อจะไปเกี่ยวข้ามนั้นมาให้หมดคล้ายๆหมนทุกประเทศเลยนอยากทำเงีนให้ได้ครับก็คือจะมานําเสนอให้ทุกคนได้เห็นว่ามุมมองที่ได้ไปเที่ยวไต้หวันนั้นเป็นยังไงเพราะว่าประเทศไต้หวันนั้นมันสวยแล้แค่ไปเติมเติมให้มันสวยขึ้นไปอีกดนึงอ่